สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ มาสายนะคะ เพราะว่าสาวดำนั้น มีธุระสำคัญนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ตั้งแต่เช้ามืดเหมือนเดิมค่ะ เพิ่งจะเสร็จจาก ทำธุระนะคะ กลับมาก็เนยอยู่บ้านคนเดียวเนาะกลับมาก็มาเก็บปัดกวาดบ้านล้างถ้วยล้างชามอะไรค่ะ เพราะว่า เอ่อ ไม่มีคนทำให้นะคะ ต้องทำเองตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปกติก็จะลงคลิปให้ตั้งแต่เช้ามืด เช้ามืดนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์ค่ะ มกราคม พศสองสามสองพศสองพัน ยี่สิบสาม หรือว่า สองศูนย์สองสาม เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะคะ กับตัวเลขในงวดนี้ นะคะ ขอให้ท่านโชคดีและมีโชคมีลาภนะคะ อย่าอย่าได้ผิด หวังนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ เลขของปู่ลึกลับนะคะ ปู่ลึกลับงวดงวดก่อนท่านให้มาห้าหนึ่งหกนะคะ แต่ไม่แต่คนที่เขาฉลาดซื้อห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าเขาก็ถูกนะคะ ปู่เล่าให้ฟัง นะคะ ปู่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าโอ้ยเพิ่นมีดวง ให้ไปหาหนึ่งหกเขาก็ซื้อหาหนึ่งเก้าเขาถือขาหกหมื่น ปู่บ่ถือจักบาทแล้วว่า <laughs> พอปู่ปู่ปู่ว่าค่ะ ปู่ลึกลับว่าค่ะ พอตอนอัน คุยกับเพิ่นวางสายเมื่อกี้นี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วบาดนี้อันเลขปู่ลึกลับใบก้อนที่เพิ่นให้มาเนี่ยเจ็ดห้าสามเจ็ดศูนย์สาม แปดห้าสามแล้วก็แปดศูนย์สามกับพี่น้องเลขล่างเพิ่นให้แปดหก แปดหกนี่ก็จะลืมแปดเก้าเด้อค่ะ เพิ่นให้หกศูนย์ก็จะลืมเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ให้ศูนย์ศูนย์เนี่ยอันใบก้อนจ้าใบก้อนที่เพิ่นให้มาค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บาดนี้เพิ่นให้มาแล้วเป็นแบบนั้นเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้นั่งก็สิให้อัน พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะแล้วก็สลับของน้อง น้องเก้าจอมบัวใหญ่นั่นเพิ่นให้ยามมื้อเช้าวันที่ อ่าสิบหกค่ะ เพิ่นบอกมาแล้วก็ให้ตอนเช้าวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เช้าวันที่สิบหกค่ะ เช้าวันที่สิบหก อย่าลืมแล้วก็เช้าวันที่สิบหก ตอนเช้าเลยประมาณเจ็ดโมงแปดบ่เกินแปดโมงเพิ่นส่งมาให้ แต่ว่าปกติเพิ่นสิส่งให้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าล่ะเพิ่นส่งให้มื้อหวยออกค่ะมื้อที่เพิ่น อ่าน้องเก้าจอมเพิ่นสินั่งสมาธิมื้อก่อนหวยออกนั่นค่ะเพิ่นสินั่ง ค่ะ ขึ้นนั่นล่ะนั่งขึ้นวันที่สิบห้าสิบหกเพิ่นน้ำเสาเพิ่นก็ ส่งตัวเลขให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ อันนี้เป็นสูตรของสาวดำเด้อค่ะฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องฝากไว้นำค่ะ สูตรสามตัวบนก็มักก็จัดบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นสองเจ็ด สามศูนย์เก้าค่ะ สองเจ็ดสามศูนย์เก้าค่ะพี่น้องถ้ามันออกสามตัวท้ายสามตัวแล้ววันที่หนึ่งคันมีอยู่ในหาตัวนี้ก็ถือค่ะพี่น้อง แต่ก็แล้วก็เบิ่งเบิ่งนำเด้อค่ะเด้ออันนี้สองตัวบนล่างค่ะ สองตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะ สองตัวบนล่างพี่น้องคันถามว่าสาวดำมันวงกลมให้แน่จันก็แม่นนั่งมักนั่งก็มัก มักนี่แหละพี่น้องมักสองเก้า กับเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็ นี่เนาะพี่น้องเนาะนั่งมักนั่งมักสามตัวนี่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดก็ เบิ่งเอาได้อจะมักตัวใดเนาะนี่นั่งมักสองเจ็ดค่ะ เลขสองตัวมักสองเจ็ดเด้อพี่น้อง แล้วก็เจ็ดเก้าคันถามว่าเลข สามตัวนั่งมักตัวใดสั่น เลขสามตัวนี่เป็นนั่งมักตัวนี้แหละพี่น้อง อันนี้ไอ้มันมีปากกาอันนั้นอยู่ได้นั่งเอาเอามาอันใส่เบิ่งมันคือมันคือเป็น มันคือมันคือไปเป็นสีอื่นจังสั่นให้นี่นั่งกันว่า เนาะเบิ่งดูนั่งน่ะเบิ่งดู มันเสียนั่นได้บ่นี่ค่ะ อ่ะบ่ออกพี่น้อง อืมปากกาบ่ออก ปากกาบ่ออกเนาะเบิ่งสิสีแดงจังสิออกแล้วให้นี่ <laughs> อันนี้มันสิบ่เป็นอึมทึมเหมือนสิบ่อันแดงใจวายบ่ กับสีน้ำเงิน เนาะค่ะเนาะ มันก็พอได้สีนั้นนี่นั่งว่า ไหนว่าพี่น้อยนี่ถ้าคันนั่งมักนั่งมักอันนี้ล่ะ ฮะ อันนี้เป็นใดนี่ <laughs> แต่แม่นั่งมักนั่งมักตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฟันธงไปที่ตัวนี้แหละพี่น้องกันนั่งมัก แล้วก็ เป็นมักก็สิมัน สองศูนย์เจ็ดกับพี่น้อง แล้วก็มักตัวนี้แหละมักสองตัวนี่ค่ะ แล้วแต่พี่น้องมักตัวใดเนาะคันมักว่า <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> คันแม่น <coughs> โอ้ยอันนั้นบ่ไอบ่ไข่จังไดพี่น้องเอ้ยยามมื้อคืนหนาวจนว่า ไอ้ คดแล้วก็คดอีกคดจังไดก็บ่อุ่น อืมเนี่ยค่ะมักสองตัวนี้ค่ะถ้าแม่นเป็น เลขสองตัวมักอันนี้เด้อพี่น้องสาวดำมักอันนี้จ้ะ อ่า พี่น้องมักน้ำกันบ่ เนาะค่ะเนาะ มักดีเด้อพี่น้องนั่งมัก พี่น้องมักตัวใดก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อ ถามว่านั่งมักไหนนั่งมักตัวนั่นล่ะ ค่ะเนาะเห็นชัดเนาะบัดนี้เนาะเออเห็นชัดอยู่เอาสีเหลืองเนาะ พี่น้องมักตัวใดมีตัวมักบ่ นั่งก็มักสามตัวนี่ก็ก็แม่นเป็ดถือก็แม่นเลขสองตัวเนาะ การนั้นฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อขันมักเด้อขันบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะขันบ่มักเขาก็บ่ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็มาเลขอันปูค่ะ เลขปู เลขปูลึกลับนี่ล่ะค่ะ ปูลึกลับเพิ่นให้มาพี่น้องเพิ่นให้มา ค่ะเพิ่นโทรมาให้เมื่อกี้นี่ล่ะค่ะสดๆร้อนๆนี่ล่ะใส่ล่ะนั่งเอาวางไว้ใส่อ๋อค่ะ ปูลึกลับเพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้อง บาดนี้ บาดนี้ บาดนี้ฝากอันนี้ไว้เด้อพี่น้องอาจารย์อลิสา อาจารย์อลิสาค่ะ เห็นเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์อลิสา อาจารย์อลิสาเพิ่นไหนมาเพิ่นบ่เคยพลาดค่ะเพิ่นบอกเลยว่าบนล่างจะต้องมีเนี่ยค่ะ บนล่างค่ะ อืม ทีนี้มันก็สินั่นตัวเนาะ นี่ล่ะเอา บนล่างเลยค่ะสามารถวิ่งได้ทั้งสามตัวเลยเพิ่นว่านะคะ บนล่างค่ะอาจารย์อลิสาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ จ้าเพิ่นหัวตั้งให้เป็นงวดแรกค่ะ วิ่งบนล่างเลยค่ะนี่บนล่างเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้ตัวที่เพิ่นฟันธงให้เด้อค่ะ อืมจริงเนาะ เพิ่นฟันธงให้บนล่างเลยเด้อค่ะ เอาพี่น้อง
เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อันนี้ บนล่างเด้อพี่น้องบนล่างเลยได้อนี่เพิ่นให้สี่หางนี่ บนหางนี่โอ้ไอ้สี่หางนี่เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างค่ะเพิ่นคัดเอาเฉพาะตัว เน้นๆมาเลยค่ะนี่ เพิ่น เฮ็ดจังซี่เนาะเพิ่นบอกว่าสี่ตัวนี่แหละบนล่าง นะคะ สี่ตัวนี่แหละบนล่าง เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะ ในนี่แหละเพิ่นว่านั่นมันก็มีศูนย์มีแปดเนาะ เนี่ยจะนี่แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดหกแปดสามค่ะพี่น้อง จังซี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะพิจารณาเบิ่งเฮามักอันใดเฮาก็ซื้อนั่นล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเพิ่นให้งวดแรกค่ะอาจารย์อลิสา อาจารย์อาริสาค่ะเพิ่นเป็นผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเพิ่นให้มางวดแรกค่ะ เนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ปูลึกลับค่ะ ปูลึกลับเพิ่นโทรมาให้เมื่อกี้นี่เลยค่ะโทรมาให้สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นโทรมาสาวดำไอ้นั่นอยู่ค่ะสาวดำไอ้ สาวดำไอ้ไอ้นั่นแม่กัดคือสาวดำมันเจ็บอันไปธุระมา ไปธุระมาค่ะพอพอไปไปธุระมาแล้วก็กลับมาฮอดบ้านแล้วก็ต้องมาเก็บปัดกวาดบ้านล้างถ้วยล้างซ้ำปูโทรมาบ่ได้รับสาย
เทศต่างๆหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับ
สาวดำได้โทรกลับไปจะเมื่อกี้นี่ โทรกลับไปเพิ่นรับสายค่ะวันนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยได้ ให้มานี่เนาะพี่น้องนะสาวดำก็เลยจดเอานี่พี่น้อง สาวดำจดเอาได้ดีเด้อเพิ่นให้มาค่ะอันนี้เป็นชุดฟันธงค่ะ ชุดฟันธงค่ะเพิ่นฟันธงให้เด้อพี่น้องนี่เด้อ อืมโค้งสุดท้ายค่ะเพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายนั่งลืมเขียนเนาะอ่ะโค้งสุดท้ายเขียนก่อนค่ะ เพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายเลย ค่ะ ค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายของปูลึกลับค่ะ นี่เด้อปูลึกลับให้มาแล้วโค้งสุดท้ายค่ะ บ่มีอีกแล้วของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ของงวดนี้บ่มีอีกบัดนี้เพิ่นให้มาหมดแล้ว พิจารณาเบิ่งขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อสาวดำนี่ด้วยใจอันบริสุทธิ์เลยอยากให้อยากให้ถืกอยากให้ถืกค่ะ อยากให้ถืก อยากให้พี่น้องป้องปายถืกทุกผู้ทุกคนก็จะได้มีกำลังใจสู้กับ ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจังมันก็อยู่ยากอยู่แค้นทุกมื้อนี่โอ้ยอยู่แบบ บ่นั่นเลยก็อยู่ว่าอยู่แบบบ่ไอ้ บ่สะดวกบ่สำบายบ่สนุกคือสมัยตะกี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มันนั่น จังใดล่ะจังค่อยเป็นจังซั่น ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้องวดนี้เด้ออย่าผิดอย่าพลาดเด้ออีพ่ออีแม่ให้ถูกทุกผู้ทุกคนขอให้ ถูกบ่ว่าสิสองตัวสามตัวก็ขอให้ถูกให้ถูกแบบมีกำไรเด้ออย่าถูกแบบขาดทุนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้หวยออกวันที่ เรียกรัฐบาลไทยออกวันที่หนึ่ง วันพุธที่หนึ่งนะคะวันพุธที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองศูนย์สองสามค่ะนะคะ ออกวันที่หนึ่งวันพุธ นะคะกุมภาพันธ์ค่ะ สองศูนย์สองสามขอทุกทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนทั่วหน้านะคะ ปูลึกลับเพิ่นกะฟันธงให้แล้ว หางเดียวค่ะพี่น้อง หางเดียวเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์ อย่าพลาดเด้องวดนี้พี่น้องเนาะปูลึกลับฟันธงให้โค้งสุดท้าย หนึ่งกุมภาพันธ์ ห้ามลืมเป็นเด็ดขาดพี่น้องเอ้ยห้ามลืมเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า